ไปเฮ็ดเกษตร BIO นะครับ เดี๋ยวเรามาจอดไปเฮ็ดอันเดี๋ยวเรามาจอดซื้อวัตถุดิบก่อนครับ ว่าวัตถุดิบมันคืออหย่างครับ นี่แหละครับเกษตร BIO สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดเกษตรแบบ BIO นะครับเนาะ BIO PLA นะครับเนาะก็คือเขาที่ใส่ เฮ็ดเกษตรแบบ ใส่ พลาสติก จาก ชีวภาพเหลือจากธรรมชาติก็คือ เขามีแนวคิดแบบนี้ก็เพราะอย่างครับเพราะว่าซุมื้อนี้นะครับบ้านเฮานี่สิมีพวก นี่ครับถุงพลาสติก เป็นจำนวนหลายๆนะครับเนาะ ที่มันสิย่อยสลายได้ยาก พวกนี้พลาสติกพวกนี้ครับแต่ก็มีบาง อันนะครับ ก็เชิญชวนให้พี่พ่อพี่น้องนะครับ ใส่3 R นะครับก็คืออย่างครับนี่ reuse ก็คือนำกลับไปใช้ใหม่ reduce คือการลด recycle ก็คือถุงนี้ผลิตจากขยะ recycle และสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก อันนี้มัน บ่สามารถที่ย่อยสลายได้ครับเพราะมันเทไปจาก พลาสติกสังเคราะห์ แต่ว่ามันก็สิมี ถุงพลาสติกอย่างหนึ่งครับที่สามารถที่จะ ย่อยได้เองจากธรรมชาตินะครับ ก็คือนี่แหละครับ ถ้าเอาอันนี้มันก็คือ ถุงขยะที่ว่าเขาซื้อจากร้าน พูดง่ายๆคือกาแฟ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ค่าโฆษณาค่าอย่างนะครับนะ สามารถพวกนี้มันสิสามารถที่จะย่อยสลายได้เองนี่นะครับ ตามธรรมชาตินะครับ ถุงใบนี้นี่ครับ เพื่อสิเขียนมาเลย ถุงใบนี้สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับ เพราะมันทำมาจากเนี่ยครับ 100% bio compostable made from bio base อันนี้ก็คือ base ก็คือทำมาจาก วัสดุจากธรรมชาติ มันก็มี หนึ่งเฮ็ดจากต้นอ้อย แล้วก็พวก มันสำปะหลังแล้วหลักๆก็คือเฮ็ดมาจากแป้งข้าวโพดนะครับ เพิ่นสิใช้กระบวนการผลิต ส่วนหลายจะเป็นจากข้าวโพดนะครับ มื้อนี้เราก็สิมาทำการ เกษตรแบบ ไบโอ นะครับ เกษตรแบบไบโอ วิธีทำก็คือบ่มีอย่างหลายครับ เขาไปหา อุปกรณ์แล้วก็วัสดุมาแล้วเขาก็ มาเฮ็ดอยู่นาเฮาบ้านเฮาเลยครับ เช่นมื้อนี้เฮาก็สิมา ใส่ถุงเนี่ยครับ ถุงไบโอเนี่ยแหละครับไบโอพลาสติกนี่แหละครับไบโอพลาสติกหรือไบโอชีวภาพนี่แหละครับ เนี่ยครับ แล้วอันที่สองก็มีอันนี้น้ำครับ อันนี้ก็ ใส่ได้คือกัน อันนี้ก็ใส่ได้แต่อันนี้ คล้ายๆว่าเป็นการ reuse นะครับกลับมาซ้ำ ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดได้ คือบ่แม่น กินแล้ว เบิดแล้วก็ถิ่ม เฮาก็สิเอามาใช้ประโยชน์ได้คือกัน แต่ว่าอันนี้ มันที่พิเศษก็เขาคือมันสามารถที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับคือมันเปื่อยมันผุเอง โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการณอุณหภูมินะครับมันจะย่อยสลายณอุณหภูมิและสิ่งแวดล้อมที่ เหมาะสมนะครับเนาะ วันนี้เขาสิมาเฮ็ดกับบักม่วงเขาบักม่วงพันธุ์หยัง พันธุ์มหาสนก
อืม อ๋อลืม
เนี่ยครับนี่บักม่วงพันธุ์มหาสนกเขาเนี่ยแหละครับ มื้อนี้เขาก็จะมานี่เห็นบ่
มีจักหน่วย
ปีนี้ดกอยู่
เออ
ปีนี้ดก
พวงนี่ห้าหน่วย
เพราะว่า ซุมื้อนี้ครับ ขยะมันก็หลายเนาะ แม้แต่ภาคเกษตรเขาก็ต้องใส่คือกันครับ ถุงขยะถุงพลาสติกพวกนี้ มันสิใช้เวลาโดนในการย่อยสลาย เฮ็ดให้ในบ้านเฮาเมืองเฮาสกปรก บ่สะอาดครับ ฉะนั้นเฮาก็ หันมาใส่ไบโอ พลาสติกได้ครับไบโอพลาสติกหรือว่า พลาสติกจากชีวภาพนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยครับบ่ต้องบ่หลายมันสิใหญ่ห่างเฮาก็มาเฮ็ดเลยครับเฮ็ดได้ง่ายครับ ได้มาแล้วเฮาก็จังซี่เลย เอาจัก มื้อนี้เฮาเฮ็ด
ทั้งพวงเลยบ่
สาธิตจัก2อันพวงมันยามมันใหญ่แล้วมันบ่ได้
เราเอาสองหน่วยก็ได้เพื่อเหลือ
เอา2หน่วยเด้
เออเฮ้ยจะเอาพวงนี่เออหน่วยเดียว
เอาหน่วยเดียวเพียง หน่วยเดียวมันก็สิ
เพื่อมันใหญ่เอออ่ะฮะ
หน่วยเดียวนี่ครับ เฮ็ดจังซี่ เอาจังซี่เลยครับนี่ เดี๋ยวเราก็ใส่ยางนี่อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งเขาคือยาง อันนี้เป็น นี่ครับ นี่เขาจะโชว์เลยว่าถุงใบนี้สามารถไบโอ เกษตรครับเฮ็ดไบโอเกษตรละเขาก็ใส่ยาง หัดเลย ห่อเลยครับนี่ห่อไว้ ห่อรวมๆเด้อครับเด้อ นั่นเรียบร้อยแล้วครับ
ดึงขึ้นไปอีก
ถ้าจะให้ดีเขาก็เจาะก้นมันจักหน่อย
กรรไกรหนีบ
เขาก็เอากรรไกรหนีบนะถ้าฝนตกฝนลง กรรไกรหนีบก้นมันจักหน่อย นี่ นี่เรียบร้อยแล้วครับนี่
นี่มุมนี้น้ำเดียวพูละมุม
เอาก็เอา แต่เพิ่นถึงจะเป็นชีวภาพเพิ่นก็มีความเหนียวอยู่ครับ
นี่ขึ้นไปตั้งแต่
อันนี้ย่อยสลายได้ครับบ่ต้องห่วงพวกนี้ นี่ได้แล้วอันนึง
ขึ้นลงพื้นได้ ขึ้นลงพื้นดินได้เขาย่อย
อันที่สองครับนี่ เอาซื้อมาแล้ว นี่ซื้อกาแฟยี่ห้อดังละ โอ้คาเฟ่อเมสามนะครับอเมสวนแล้วกันนะนี่ถ้าเขากินแล้ว สำหรับคนที่มักกินกาแฟเนาะ ได้มาแล้วเขาก็ <laughs> คือเก่าครับ เขาก็เอามาสวมนี่แหละครับ เอาหน่วยได้ดี
เอามือนี่เนาะ
เอาหน่วยนี้ก็ได้
แล้วแต่ คนมัก
เอาสองอันก็ได้เหรอ มันจะบ่หลุดหรือหรอเนี่ย
เดี๋ยวเอาหน่วยใหม่ก็ได้ที่มันอ้วนขึ้นนี่หน่วยนี่ก็ได้เพราะ
ได้ ไม่เนี่ยมันโบ
เอาทดสอบแล้วแต่
เขา เอาสองหน่วยเบ้างอันนี้พวกนี้เอาสองหน่วยเนาะ ตามคำครู
เอามัดคือมัดผมเลยบ่
ได้นี่เขาก็เอาที่แล้วยางยืดออกสิเลยนี่ ห่อเลยนี่
ใส่เราหน่วยหนึ่ง
ป้องกันแมลงได้คือกันเอามันก็เป็นจังซี่นี่ เดี๋ยวมันสิบุกมองเขาสิล่นเด้ แทนที่จะได้เบโอเขาสิเป็นบุกมองล่นเลย ทำไม สองหน่วยเฮ็ดยากว่ะ เพราะว่ามันบ่ไปในแนวเดียวกัน
เอามัดนั่งเสียคือมัดของ
จับไว้นะ งานครับนี่ก็เจาะไว้แล้วนี่
จบไปโอ้เป็นหู
เจาะแล้ว เป็นหูแล้วนี่
เอาบ่ต้องหนีบอีกก็ได้
เจาะได้แล้ว นั่นเห็นบ่ครับ
กันมะแรง
กันแมลงคือกันครับอันนี้ก็สามารถที่กันแมลงได้ 100% คือกัน บ่จำเป็นต้องเป็น ถุงพลาสติกที่
บ่ต้องไปซื้อ
จากไอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าจากวัตถุดิบ จาก ไอ้ยังเขาเอิ้นว่าเม็ดพลาสติกแบบเพชรอ่ะ เพชรจากคือ PET นะครับจาก ผลพลอยได้จากไอ้อุตสาหกรรม ปิโตรเคมีนะพวกนี้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดได้คือกันครับนี่เขาก็เฮ็ดได้คือกันแต่ว่า พวกนี้ มันบ่ย่อยสลายครับแต่ก็ใช้ได้คือกันครับป้องกันแมลงได้คือกันแต่ อยากให้ ท่านผู้ชมนะครับใส่ ถุงพลาสติก จาก ชีวภาพหรือว่าไบโอพลาสติกนะครับหรือว่า พลาสติกจากชีวภาพนะครับเอ้ยไม่ใช่ ถุงจาก ชีวภาพเอ้ยแม่นอีหยังล่ะเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ พลาสติกที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะที่สามารถย่อยสลายได้เองนะครับ อันนี้เขาจะใส่จากอัน ได้เบิดบ่
เอาหน่วยเดียวก็พอ
เอาเบิดอันนี้ล่ะเอา อันนี้เพิ่นย่อยเองบ่ได้ล่ะ
อ๋อที่มัดไปขาย
นี่ละย้ำนะครับเอาออกเลย ว่าง่ายๆนี่แหละ เนาะ เจาะตูดมัน อันนี้ย่อยเองไม่ได้ครับแต่ก็ใส่ได้คือกันครับอันนี้เป็นตัวอย่างคือกัน คือสามารถใส่ได้เองคือกันอันนี้ก็ได้คือกันครับนี่
โอ้ย
อุ้ย
หมกม่วงเลยสิโลน
อันนี้ก็ได้คือกันนี่ อันนี้เข่า 3R เลยครับนี่
รักโลก
นี่ครับ 3R คือกัน 3R reuse reduce recycle นี่ได้คือกันเขาสิเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าว่ะ
หนีบตูดก้อนเสียงจังมัด
เอาอันนี้ดีกว่า นี่ครับ สวมเลยโหยง่ายๆนี่แหละ ง่ายดี เกษตร BIO ทางเลือก ของคนรักโลกนะครับ ถุงพลาสติกย่อยสลายได้ครับ
เฮาก็ลองเบิ่งอะเนาะ
มันได้อยู่แล้วชัวร์ครับนี่ครับเดี๋ยวก็ย่อยสลายเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่า อันเฮาเฮ็ดไปแล้วมันสิได้ผลบ่ เอานี่ก็เอาคือกัน
ปีนี้บักม่วงดกเนาะ แต่ว่ากะดกกะหล่นหลายคือกัน เหลือเราก็จั่งได้กินถ้าบ่ห่อ
อันนี้ก็ได้ครับนี่อันนี้ก็ได้คือกันอันนี้ก็เฮ็ดได้ อันนี้ก็เฮ็ดได้ครับอันนี้ เข้า reuse เนาะนี่ เขาก็ได้มาแล้วเขาก็เฮ็ดสิตัดเลยตัดนี่เลยครับนี่ ตัดเลย
เอาซุปบักม่วงจ้ะ
นี่เด้อันนี้ก็ได้กันครับนี่อันนี้เข้าข้อ
โอ้
reuse นี่ นี่เห็นป่ะครับ อันดับแรกเขาก็เอา อันนี้อันฝามันขึ้นก่อนครับเอาไปกอกับมัน ก้านมันหลังจากนั้นเขาก็
ซุปจ้ะ
สูบเลย
เขาเรียกว่า
พอมัน ฮะ
เอิ้นว่าซุปอะเนาะ
สวมเข้าไปเลยสูบเข้าไปเลยนี่
ไม่เป็นบักม่วง
นี่ครับเนี่ย นี่เห็นบ่ได้คือกันครับนี่แบบนี้ก็ได้ อันนี้เกษตร
บักม่วงบักม่วงเวอร์ชันใหม่
นี่อันนี้มันสิเข้าแบบ reuse เนี่ยครับนำกลับมาใช้ได้คือกัน อันนี้ย่อยสลายได้อันนี้เขา reuse อันนี้ก็เขา reuse ครับ อันนี้ชีวภาพครับไบโอพลาสติก อันนี้ก็ reuse ได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ บ้องบ้องแบงแบงครับสำหรับคนที่มักกินกาแฟนะครับเด้อ กระป๋องนี่ใส่ได้ แล้วก็ ถุงนี่ใส่ได้
แต่ว่ากาแฟเนี่ย
กาแฟ
ง่ายกว่าถุงอีกเนาะ
ถ้าจะให้ดีตรงนี้เขาเจาะก้นพร้อมเด้อครับนี่ลืมเจาะก้นตัว เจาะก้นเวลาฝนตกน้ำเข้าน้ำอย่าง
เจาะเขาก็เอากรรไกรหนีบหรือว่ามีดคัตเตอร์
กรีดก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้โฆษณาดอกครับ กลับมา ทำเกษตรแบบ BIO นะครับ ขอบคุณครับเรียบร้อย